ฝึกไหล่หน้าให้โดน ท่านี้ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับเทอร์โบจาก Fit or Fat นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่าฝึกไหล่หน้าอีกท่าหนึ่งที่เล่นเองได้ง่ายๆนะครับ เล่นที่บ้านก็ได้ เล่นที่ยิมก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนจากเพลทเป็นดัมเบลก็ได้ ท่านี้นะครับเวลาเราเล่นนะจับเพลทแบบนี้นะครับ งอศอกเข้ามาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ล็อกแขนไว้เลยทั้งแขนนะครับ แล้วใช้ไหล่หน้าเป็นตัวออกแรงยกเพลทขึ้นมาแบบนี้ ยกขึ้นมาแค่ขนานกับพื้นหรือว่าสูงกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ นิดเดียวพอนะครับ แล้วค่อยๆลงแบบนี้นะครับ พยายามไม่ใช้หลังล่างงัด แล้วก็ไม่เอาตัวโยกนะครับ เลือกน้ำหนักที่เหมาะสมที่เราสามารถคุมท่าได้ ปกติท่านี้ผมจะเอามาเป็นท่ารองนะครับ ไม่ได้ท่าหลักในการฝึกไหล่หน้าโดยเฉพาะนะ เอาท่านี้เป็นท่ารองเป็นท่าที่แบบค่อยๆเล่นเล่นเบาๆขยี้ขยี้เอาให้โดนหนักๆเน้นๆเลยนะครับ ดูนะครับโหไหล่มาเลยนะครับ ท่านี้นะครับก็เอาไปลองเล่นดูนะครับ ประมาณ 15 ทีนะครับ 10-15 ครั้งนะครับ ลองทำตามดูครับ
She do, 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 she do.